สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆวันนี้เข้าสวนครับ นี้ก็มาทาบกิ่งน้อยหนา หลายต้นอยู่ครับ แล้วก็ตัดไอ้พวกกิ่งที่ทาบชุดก่อนไปครับวันนี้ พอดีมีออเดอร์ครับลูกค้าต้องการเยอะมากแต่ทำไม่ทันครับไม่ค่อยมีเวลา ครับวันนี้ทาบได้ ต้นละ2-3กิ่งครับเพราะว่าหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้ ข้างไต้หวันครับ ข้างไต้หวัน อันนี้เป็นแดงอิสราเอลครับ ไอ้ต้นนี้เป็นเพชรภูพานครับตอนนี้ก็ทาบได้3กิ่งครับทาบบนละ3-4กิ่งครับ ไม่มีต้นตอหาต้นตอยาก ฝ้ายเขียวเกษตรนี่ก็ทาบได้2กิ่งครับเนี่ย ดูลูกใหญ่มาก เอาให้ชมให้ชมต้องห่อไว้ครับ ถ้าไม่ห่อไว้เสร็จนกหมด ห่อไว้ก่อน เนี่ยเราต้องคัดมันออกเป็นพวงๆเนี่ยเราต้องคัดออกครับ ก็ทาบได้หลายกิ่งครับ อันนี้เป็นสับปะรดครับ ผมหาต้นตอไม่ได้ครับเลยเอาต้นตอเล็กมาทาบ แต่พอเราตัดไปปุ๊บ มันส่งน้ำเลี้ยงไม่ทันบางทีก็แห้งเลยครับ ก่อนจะตัดเราต้องควนก่อนครับควนควนอ้อมๆเลยครับ ทับไฟเขียวเกษตร โอ้โหออกลูกกระดินเลยครับ นี่ครับกิ่งทาบผม ก่อนผมหาขุดต้นโตแถวหลังบ้านนะครับอันนี้ฝ้ายเขียวเกษตรครับดูครับดูกิ่งทาบ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีก <laughs> เล่นต้นใหญ่ประทาบเลยครับทาบกิ่งใหญ่ครับเป็นต้นใหญ่ครับ อย่างนี้ก็อยู่200ครับถ้ากิ่งเล็กๆก็100 150อันนี้เป็นสับปะรดครับมีแต่กิ่งใหญ่ๆครับดูนิ้วโป้ผม ต้นตอขุดแถวหลังบ้านครับ ตะขบยักษ์ไร้หนามครับ เดี๋ยวต้องไปลงถุงดำก่อนครับ นี่ครับวันนี้เก็บไป เลยครับไม่ค่อยได้กินครับนกกินหมดมันก็อร่อยนะครับ แต่ผมกินบ่อยแล้วผมเบื่อเลยไม่ค่อยได้กินครับเนี่ยร่วง ไม่ได้ทำกิ่งทาบครับวันนี้ไม่ได้เก็บฝรั่งเลยครับ ตอนแรกก็จะตัดพวกกิ่งตอนฝรั่งไปทำด้วยวันนี้เหนื่อยแล้วครับ นี่ครับเยอะแยะไปครับกิ่งตอน ทั้งกิ่งตอนกิ่งทาบ โอเคครับเดี๋ยวต้องรีบไปปลูกก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆคนไหนสนใจกิ่งพันธุ์ อะไรก็ทักทายสอบถามได้นะครับ